ชงยกคำร้องพิธาผิดอาญาม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่พบITVประกอบกิจการ กกต.ชุดไต่สวน ชงยกคำร้อง พิธา ผิดม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุไม่พบ ITV ประกอบกิจการมีรายได้แต่ยังต้องลุ้นอนุกกวินิจฉัย สอบเพิ่มคาดรอศาลรัฐธรรมนูญชี้สถานะสสก่อนสรุปเสนอกกต.ใหญ่ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่าสำนวนการสอบสวนนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรบปปลาว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด หก เพราะเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน ได้ถูกส่งมายังชั้นสำนักงานกกต.แล้วนั้น มีรายงานว่าผลสอบที่คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการสืบสวนไต่สวนเสร็จสิ้นได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสสหกสิบหก วันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายนไม่พบว่าบริษัท ITV จำกัดมหาชนมีการประกอบกิจการอยู่และมีรายได้จากการทำสื่อทั้งนี้คณะกรรมการไต่สวนได้สรุปสำนวนและเสนอรายงานไปยังเลขาธิการกกต.ซึ่งได้มอบให้รองเลขาธิการกกต.ให้ดำเนินการจ่ายสำนวนดังกล่าวให้คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องและปัญหาหรือข้อโต้แย้งพิจารณาตามที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดก่อนที่จะเสนอให้กกต.วินิจฉัยต่อไป อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาการพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของคณะอนุวินิจฉัยหลายกรณีเมื่อสอบสวนแล้วไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการไต่สวน โดยเมื่อคณะอนุวินิจฉัยได้รับสำนวนหากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนมีข้อสงสัยก็จะดำเนินสอบสวนเพิ่มเติมรวมทั้งการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง ซึ่งในกรณีคาดว่าคณะอนุวินิจฉัยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งให้นายพิธาได้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา รวมทั้งมีความเป็นไปได้ที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีกกต.ยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ขอให้วินิจฉัยสถานะสสของนายพิธาจากเหตุเดียวกันก่อนที่จะสรุปสำนวนพร้อมความเห็นเสนอกกต.พิจารณาเช่นที่เคยดำเนินการกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เมื่อครั้งถือหุ้นสื่อบริษัทวีลัคมีเดีย จำกัด สำหรับการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นหากที่สุดกกต.มีมติเห็นว่าผู้สมัครรายนั้นรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังลงสมัครก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาต่อพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนเมื่อดำเนินการสอบสวนแล้วเสร็จก็จะส่งเรื่องให้กับอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาที่ผ่านมาในกรณีของนายธนาธรแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่า นายธนาธรมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่เมื่อกกต.ดำเนินคดีอาญา อัยการกลับมีคำสั่งไม่ฟ้องมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นกำหนดว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่ออาจต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีและปรับตั้งแต่ ยี่สิบ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ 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 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี